แต่ถ้าเปิดกล่องกล่องมันไม่ค่อยหวาน
Photo กัน
ต้องแกะกล่องกล่อง
อันนี้ก็น่าชินขอบคุณครับโอเคเรามาดู iPhoto นะครับ อาจารย์ครับอันข้างล่างที่มันเป็นรูปกล้องถ่ายรูปอะครับที่เป็นรูปกล้องถ่ายรูปมันจะเป็น iPhoto นะครับ เนี่ย double click ขึ้นมานะครับ จริงๆแล้วถ้าอาจารย์ใช้อยู่เป็นประจำเนี่ยตอนที่ เราเสียบกล้องดิจิตอลเข้ามาเนี่ยมันก็จะเปิดโปรแกรมตรงนี้นะครับนี่คือ iPhoto โอเคผม minimize ก่อนนะอาจารย์เปิด iPhoto ขึ้นมา เสร็จแล้วใน โฟลเดอร์หนึ่งที่เดี๋ยวขอเปลี่ยนไอ้ตัว background นิดนึง ทีนี้ในโฟลเดอร์นะครับที่อาจารย์ Copy ไปเนี่ยมันคือผมเขียนไว้ว่าเป็น Teacher Event นะครับเป็น Teacher Event ในโฟลเดอร์นี้เนี่ยถ้าอาจารย์ double click เข้าไปนะครับ double click เข้าไปที่โฟลเดอร์ Teacher Event ในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Teacher Event นะครับอาจารย์ double click เข้าไปอันนี้ก็หน้าตาโครงสร้างของการแสดงผลแบบเครื่อง Mac นะครับสำหรับอาจารย์ที่ใหม่กับเครื่อง Mac เนี่ย เราดูด้วยกันนิดหนึ่งนะครับทางด้านซ้ายมือปกติแล้วนะครับมันจะแสดงรายละเอียดของ ตัว devices นะครับ ปกติการ install ทั่วๆไปถ้าไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเนี่ยมันจะอยู่ภายใต้ hard disk ตัวนี้ที่ชื่อว่า Macintosh HD นะถ้าเครื่องของอาจารย์มีอาจารย์ลองคลิกดูก็ได้ครับ พวกนี้มันก็จะเป็นโฟลเดอร์บรรดาไฟล์อะไรต่างๆนะครับที่อยู่ที่ว่านี้ ทีนี้ในรูปแบบของการแสดงผลเนี่ยไม่ว่าอาจารย์จะคลิกเลือกตรงนี้นะครับถ้าเราเทียบกับเครื่อง PC ก็คือการดู Drive C Drive D นะครับตรงนี้ อาจารย์คลิกเลือกเสร็จทางขวามือมันจะแสดง list รายการของไฟล์หรือโปรแกรมต่างๆที่มีบนเครื่อง ลักษณะการแสดงผลรูปแบบของการแสดงตรงนี้ก็คล้ายๆกับเครื่อง PC นะครับของ Mac มีให้แสดงได้4รูปแบบอาจารย์จะเห็นปุ่ม4ปุ่มที่อยู่บนนี้นะครับปุ่ม4ปุ่มที่อยู่บนนี้ ตอนนี้เรา double click โฟลเดอร์นะครับที่ชื่อว่า ตัว Teacher Event ขึ้นมา แล้วผมบอกอาจารย์ว่าตรงฝั่ง Devices เนี่ย ถ้าอาจารย์คลิก Macintosh HD ก็คือ Hard Disk ปกติถ้าไม่เป็นอื่นใด เขาก็จะใส่เป็นใน Hard Disk ตัวนี้ให้อาจารย์นะครับ พออาจารย์คลิกที่ Hard Disk ทางด้านขวามือมันก็จะ list ไฟล์ต่างๆขึ้นมา มันจะมี 4 ปุ่มที่สำคัญ อาจารย์คลิกปุ่มซ้ายมือสุด มันก็เดาได้ครับ มันคือการ รูปแบบในการแสดงผล ถ้าอาจารย์คลิก <coughs> ปุ่มซ้ายมือสุดเนี่ยนะครับ มันก็จะแสดงทุกอย่างเป็นลักษณะของโฟลเดอร์ ถ้าอาจารย์คลิกปุ่มที่ 2 เดาได้เลยใช่ไหมครับ มันแสดงเป็น list รายการ และปุ่มที่ 3 มันจะแสดงเป็นลักษณะของ hierarchy hierarchy หมายความว่าถ้าอาจารย์คลิกโฟลเดอร์ที่ 1 มันก็แสดง content หรือรายละเอียดของโฟลเดอร์ที่ 1 ในช่องถัดไป ถ้าในนี้ยังมีโฟลเดอร์อีกนะครับ มันก็จะแสดงในช่องถัดไปแบบนี้ อันนี้คือปุ่มที่ 3 หรือที่เป็น hierarchy ปุ่มที่ 4 นะครับ จะเป็นลักษณะรูปแบบคล้ายๆของ Mac ครับ คือมันก็จะโชว์สลับอย่างเงี้ยครับนะ ถ้ามีหลายไฟล์มันก็ค่อยๆพลิกขึ้นมาทีละอันทีละอันนะครับ ตรงนี้ก็แล้วแต่ว่าอาจารย์ชอบสไตล์ไหน ตอนนี้เพื่อให้เราเหมือนกันเราจะเลือกเป็น list รายการแล้วกันนะครับ ปุ่มที่2นะจะได้ไม่สับสนเป็นอันที่เหมือนกัน เบื้องต้นนะครับ เราก็จะเก็บงานของเราในไว้บนเดสก์ท็อปมันจะง่ายนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยภายใต้ Places ตรงนี้ที่เป็น Place เนี่ยอาจารย์จะเห็นนะครับ Desktop และใต้ Desktop คือ current user ที่เข้าอยู่ ปกติเวลาร้านเขาทำมาให้เขามักจะทำชื่อเราเป็น Apple นะครับ แต่ว่าเราอาจจะตั้งชื่อใหม่หรือทำเองใหม่ได้ ตรงนี้เนี่ย จะสามารถคลิกตรงตัว Apple นี้ได้นะครับ อาจารย์ครับรายละเอียดพวกนี้เนี่ย เป็นแหล่งที่อาจารย์หาไม่ยากเดี๋ยวนี้หนังสือภาษาไทยก็เยอะนะครับ ก็คือคู่มือใช้OS ของ Mac นะอาจารย์สามารถเอาพวกนี้มาลองฝึกเล่นได้ไม่ยากนะครับ ก็จะไม่ลงรายละเอียดตรงนี้ แล้วก็ในส่วน Desktop ก็คือบางอย่างผมตอนนี้เราเล่นเราก็ก๊อปไว้ที่ Desktop มันก็ง่ายเพราะมองหาง่ายนะครับ ตอนนี้ถ้าอาจารย์คลิกที่ Places ตรง Desktop อาจารย์ก็จะเห็นบรรดาไฟล์ถ้าอาจารย์มีอยู่บนตัว Desktop นะครับ อย่างน้อยอาจารย์จะมีโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Teacher Event ลองคลิกดูนะครับ Teacher Event จะมี 4 โฟลเดอร์นะครับ ใน 4 โฟลเดอร์ของ Teacher Event นี้นะครับ มันจะมี Key Pics นะครับ อันนี้สำหรับ Keynote Picture ผมก็มีรูปภาพจำนวนหนึ่งไว้ให้อาจารย์ได้เอามาลองเล่นนะครับ แล้วก็มีส่วนที่เป็น Thai Pool นะครับ Thai Pool ที่อาจารย์เห็นเนี่ยจะเป็น demo นะครับ demo ตัวหนึ่งสำหรับเอาใช้สำหรับการผลิตสื่อเนี่ย บางส่วนจะเป็นรูปภาพ บางส่วนจะเป็นคลิปวิดีโอนะที่ถ่ายเกี่ยวกับเรื่องของสัตว์ทะเลและชายฝั่งทะเล ปกติเวลาที่เราทำ2วันเนี่ยนะครับ ถ้าเราทำทั่วๆไปเนี่ยเราก็จะสอนบางตัวเท่านั้นเอง แล้วก็จะมีเวลานะครับ คือแจกกล้องถ่ายรูปให้อาจารย์ถ่ายทำเป็นหนังจริงๆ แต่เนื่องจากของที่นี่ผมคิดว่า เราหดพวกนั้นออกไปเพื่อจะได้เล่น tool หลายตัวมากขึ้นนะครับดังนั้นเราจะลัดขั้นตอนการไปถ่ายทำเพราะว่าอันนั้นเดี๋ยวเวลาทำเองอาจารย์ก็ไปถ่ายมานะครับ ก็ใช้กล้องแล้วถ่ายคลิปมาธรรมดาเท่านั้นเอง ทีนี้ <coughs> ถ้าอาจารย์ดูที่ Key Pic นะครับ ที่ Key Pic เนี่ยมันก็จะมี รูปแบบหลายตัวนะครับ มีภูฐานคอเทียเนี่ย My Netherlands ตัวนี้ อาจารย์ลองคลิก Sustainability Photo เนี่ยครับ เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็น รูปที่มีอยู่ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ถ้าอาจารย์เลือกปุ่มที่ 4 เนี่ย ก็จะเห็นรูปภาพเห็นไหมฮะ เนี่ยอันนี้ก็คือถ้าเป็นรูปปุ่มที่ 4 นะครับ โอเค คงพอเห็นไอเดีย ถ้าเป็นปุ่มแรกเลย ก็จะโชว์รูปแบบนี้ออกมานะครับ ที่เวลาที่มันโชว์รูปแบบนี้ออกมาเนี่ยอาจารย์ครับตอนนี้ผมย่อขยายเนี่ยมันจะมีมุมอยู่ทางด้านซ้ายมือล่างนะครับ เห็นไหมมันจะเป็นรูปเนี้ย จะสามารถเนี่ย ย่อขยายนะครับ แล้วอาจารย์ครับมันมีอย่างนี้ด้วยอาจารย์เห็นไหมครับ มันมีตัวเลื่อนอาจารย์ลองเลื่อนดูสิครับ ก็จะทำให้เห็นว่านี่คือการ แสดงภาพถ้าอาจารย์เลื่อนดูนะครับ จะคล้ายๆกันเวลาใช้นะครับแทบจะทุกอัน นี่ฮะถ้าเราเลื่อนก็ไปเงี้ย รูปเล็กรูปใหญ่ พอได้นะครับอันนี้คือโฟลเดอร์ที่เรามีอยู่ เดี๋ยวเราจะ Import ภาพเหล่านี้เข้าไปที่ iPhoto กันนะครับ ปิดตัวนี้นะครับ อาจารย์เปิด iPhoto นะครับ iPhoto อันที่มันมีเป็นรูปกล้องอยู่เนี่ยนะครับ ถ้าอาจารย์ดับเบิลคลิกเปิด iPhoto ขึ้นมานะครับ ดับเบิลคลิกเปิด iPhoto ขึ้นมา พออาจารย์เปิดมาจะได้หน้าจอคล้ายๆที่ผมโชว์อยู่ แต่อาจารย์จะยังไม่มีรูปภาพ นะครับ มันก็จะขึ้นเป็น iPhoto ขึ้นมา ทีนี้พอขึ้นเป็น iPhoto ขึ้นมาเนี่ยนะครับ ถ้าขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อาจารย์เลือกที่ไฟล์นะครับ ปกติถ้าเราเสียบกล้องเข้ามามันก็เหมือนบน PC อะครับ ใช่ไหมเวลาถ่ายกล้องดิจิตอลเสียบปุ๊บมันก็จะมีโปรแกรมอ่านภาพเข้าไป ถ้าเป็น Mac เนี่ยไอ้ iPhoto นี่มันก็จะตื่นขึ้นมาแล้วมันก็จะดึงภาพเข้ามา แต่มันจะถามก่อนนะครับว่าอาจารย์จะดึงภาพเข้ามาหรือเปล่า ที่พอเราสตาร์ทเสร็จ สถานการณ์ตอนนี้คือเรามีไฟล์เรียบร้อยนะครับ เก็บบนโฟลเดอร์ที่ชื่อว่าTeacher Event เราจะ Import ภาพเหล่านั้นเข้ามานะครับ อาจารย์เปิด iPhoto เสร็จแล้ว อาจารย์ก็คลิกตรงไฟล์ เลือก Import to Library นะไฟล์แล้วก็ Import to Library ไฟล์ import to library นะครับ นะฮะแล้วก็อาจารย์ก็ไฟล์ import to library เลือก key pick เนี่ยครับ แล้วก็เลือกโฟลเดอร์นะครับ เราทำทีละอันก็ได้นะครับส่วนอาจารย์เลือกภูฐานอาจารย์ก็คลิก import เนี่ยคลิก import แต่ของผมเนี่ยมีอยู่แล้วเขาก็เลยบอกว่ามันมีอยู่แล้วจะเอาหรือเปล่านะครับของอาจารย์จะไม่เจอตัวนี้เพราะอาจารย์จะไม่มีภาพอาจารย์ก็โอเคไป เสร็จแล้วก็ลองทำมันมีทั้งหมดอยู่ประมาณ 3 4 4 5 อันนะครับ จะเอามาทั้งหมดก็ได้ ไฟล์แล้วก็ import to library เนี่ยครับ แล้วอาจารย์ก็ไปที่ desktop นะครับ desktop เลือก teacher event ที่ teacher event มันมี key pic นะฮะคลิกตรงแหลมๆนี้ disclosure เห็นนะคลิกตรงบริเวณนี้นะครับ ปึ๊บ แล้วก็เลือก Cortia My Netherlands พวกนี้เป็นรูปภาพนะครับ อาจารย์ก็เลือกเข้าไปได้เลยนะครับ โอเค import เข้ามานะครับ อยากให้ import หลาย ๆ ตัวนี้เข้ามานะครับ อย่างสมมติว่าผมเลือกMy Netherlands เนี่ยแล้วก็กด import ของผมมีอยู่แล้วมันก็จะบอกว่าซ้ำนะจะเอาหรือเปล่านะครับ cancel ไป ของอาจารย์โอเคมานะครับ เมื่ออาจารย์ import เสร็จนะครับ ในนี้อาจารย์ก็จะมีรูปภาพมาปรากฏอย่างนี้ ถ้าอาจารย์คลิกที่ event ได้ไหมครับ มีตรงไหนไม่ได้ปะครับ import ภาพเข้ามาก่อนนะครับ event อีกทีนะครับ เราเลือกไฟล์นะครับ import to library ไฟล์ import to library นะครับ ไฟล์ import to library นะครับ คลิกไฟล์ import to library เสร็จแล้ว พอ import to library ปุ๊บนะครับอาจารย์ครับ พอมันเจอหน้าตาแบบนี้ อันดับแรกเลยให้อาจารย์คลิกตรงนี้ก่อน Places เนี่ยนะครับ ไฟล์ import to library ให้อาจารย์คลิกที่ desktop desktop มันก็จะโชว์สิ่งที่ปรากฏอยู่บนสกรีนของอาจารย์ ซึ่งหนึ่งในนั้นคือเมื่อกี้เรา copy ไปนะครับ ถ้าเครื่องไหนไม่มีเดี๋ยวต้อง copy ไฟล์ไปนะครับ เดี๋ยวไม่มีภาพ ก็คือเลือก teacher event นี่เวลาเลือกพวกนี้นะครับ เมื่อกี้อย่างที่เรียนให้ทราบ อาจารย์คลิกปุ่มนี้ครับ ให้มันเป็นรายการนี้ เดี๋ยวดูลำบากนะครับเนี่ยเอาปุ่มนี้ให้มันเป็นรายการตรงกลาง มันจะได้เป็น list รายการ double click เข้าไปที่โฟลเดอร์ teacher event double click เข้าไปที่โฟลเดอร์ key pic นะอาจารย์คลิกเลือกแล้วก็สั่ง Import อย่างนี้ก็ได้นะครับ หรืออาจารย์อาจจะ double click เข้าไป แล้วไปเลือกภาพในนี้ก็ได้นะครับ เนี่ย การเลือกภาพในนี้ก็อาจจะใช้วิธีการนะครับ ถ้าอาจารย์จะเลือกเป็นช่วง อันนี้เหมือน PC เลย อาจารย์คลิกไฟล์แรกก่อนใช่ไหมครับ แล้วก็เลื่อนไป เลื่อนไปจนถึงภาพปลายที่ต้องการเดาได้เลยใช่ไหมกดปุ่ม Shift แล้วคลิก อันนี้คือเลือกทั้งก้อนนะครับ มันก็ทั้งหมดไปนะครับ วิธีการคือเลือกต้นทางซะก่อนอ่ะแล้วก็เลื่อนไปปลายทางกดปุ่ม Shift ก่อนแล้วคลิกนี่คือเหมือน PC นะครับ ถ้าอาจารย์แบบจะเลือกเป็นบางภาพนะเลือกเป็นบางภาพ อาจารย์ก็ใช้วิธีการคลิกหนึ่งรายการนะครับ มันจะมีปุ่มอันหนึ่งคือ Command ถ้าจะสังเกตนะครับ ที่แป้นคีย์บอร์ดเนี่ยใกล้ๆกับ Space Bar มันจะมีปุ่ม Command ที่มันมีรูปเหมือนกลีบดอกไม้สี่กลีบอะครับ คือใน Mac เนี่ยมันจะมีทั้ง Control และ Command ให้จากเวลาใช้แล้วเกิดว่าอาจารย์ไม่แน่ใจจะเดานะครับ หลายครั้งปุ่ม Command จะใช้แทนปุ่ม Control ใน PC อย่างเช่นใน PC เวลาอาจารย์จะ Copy ก็ Control C ใช่ไหมเลือก Control V Paste ลงไปอย่างเงี้ย ถ้าเป็น Mac ก็จะเป็น Command C Command V ทีนี้ถ้าอาจารย์เลือกนะครับ คลิกไฟล์แรก กดปุ่ม Command ไว้นะครับ เห็นไหม ถ้าเป็น PC อย่างเงี้ยอาจารย์ต้องคลิก Control ใช่ไหมถ้าอาจารย์จะเลือกลักษณะอย่างนี้ ระหว่างนี้ผมกดค้างไว้นะครับ ผมถึงได้เลือกลักษณะแบบนี้ได้ แต่ว่าสำหรับที่เราใช้ตอนนี้เนี่ย เราจะเลือกทั้งก้อนนะครับ ดังนั้นจึงเรียนว่าจะเลือกเป็นโฟลเดอร์แล้วก็สั่ง Import เข้าไป ได้ไหมครับ ทีนี้พอเสร็จสรรพเรียบร้อยเรากลับมาที่นี่กันนะครับ เรามาดูที่ อาจารย์ครับ อันดับแรกอยากให้อาจารย์ดูนี่คือฟีเจอร์บน Mac นะครับ ถ้าอาจารย์เลื่อนเมาส์เนี่ยคลิกที่ Event ก่อนนะครับโฟลเดอร์ทั้งหมดเนี่ยมันจะเข้ามาเป็น Event มันจะแบ่งตามเวลาที่ของการถ่ายรูปหรือว่าที่เข้ามา ซึ่งเราสามารถตั้งชื่อมันได้นะครับ พวกนี้สามารถตั้งชื่อได้ แต่ที่จะให้อาจารย์ดูคือคลิกคำว่า Event นะครับ แล้วมันจะเป็นรูปโฟลเดอร์รวม ถ้าอาจารย์เอาเมาส์มาค่อยๆลากผ่าน สังเกตครับ มันจะ browse ภาพที่อยู่ข้างในให้เห็นไหม อย่างเงี้ยมันจะทำให้เราดูภาพแบบเร็วๆได้ว่าในนี้มีอะไร นะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของที่มีอยู่แล้ว นะจะทำให้อาจารย์สามารถ browse ภาพดูได้แบบเร็วๆนะครับ เนี่ยอย่างอันเนี้ย เราอยากรู้ว่าใน Soccer มีภาพอะไรบ้างเห็นไหมนี่คือ Soccer ค่อยๆเลื่อนไปมันก็จะโชว์ภาพที่มีอยู่นะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ อาจารย์ลองอย่างนี้ อาจารย์ double click เข้าไปนะครับ เลือกสักภาพหนึ่งสมมติว่าผมเลือกใหม่เนเธอร์แลนด์ผม double click ไป อันนี้มันก็เป็นการแสดงภาพที่ลงรายละเอียดนะครับ นี่คือเหมือนกับว่าเราเปิดเข้าไปในโฟลเดอร์ เพราะฉะนั้นถ้าอาจารย์สังเกตว่าเมื่ออาจารย์ double click